สวัสดีค่ะจูดี้นะคะ ตอนนี้จูดี้กำลังจะเปิดคอร์สสอนให้สำหรับคนดูแลตัวเอง เพียงแค่สั่ง lifting ในการยกกระชับตัวนี้จูดี้จะสอนวิธีการยกกระชับใบหน้า ทั้งหมดล่องปากล่องแก้ม แก้มส้มนะคะ ตาตกตาหย่อนมุมตรงไหนให้มันเด้งขึ้นได้ด้วยผลิตภัณฑ์อันนี้ค่ะ แค่ซื้อเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะ คุณจะได้คอร์สสอนออนไลน์และดูแลหน้าของคุณ
ตัวเอง
วิเคราะห์ผิวตัวเองค่ะ ดูว่าผิวตัวเองสภาพผิวเป็นอย่างไร ปัญหาผิวอยู่ตรงไหนแล้วแก้ไขยังไง โดยไม่ต้องไปเข้าคลินิกสามารถดูแลตัวเองได้เลยค่ะนะคะ อยู่บ้านปลอดภัยปลอดเชื้อสวย ก็คือตัวนี้ค่ะ นะคะ จะมี gadget ตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็ยกยกไล่ไปนะคะ เราจะมีแนวแล้ววิธีการให้เลยนะคะ ถ้ายังไงใครที่อยากเรียนรู้ดูแลผิวหน้าเพราะช่วงนี้เนาะเชื้อโรคค่อนข้างเยอะอยู่ เราต้องดูแลตัวเอง หลายคนก็ไม่กล้าไปคลินิก ไม่กล้าไปทำเพราะว่ากลัวเนาะอันนี้ค่ะ จะสอนให้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้หนึ่งชิ้นให้เราสวยใสเด้งได้อยู่ที่บ้านได้เลยค่ะหนึ่งชิ้นเท่านั้นค่ะได้คอร์สออนไลน์
ได้คอร์สออนไลน์สอนนวดหน้าสอนล้างหน้า
สอนนวดหน้าสอนล้างหน้า ดูแลผิวหน้าตัวเองแบบที่คุณจะทึ่งมากว่าอ้าวเราสามารถฟื้นฟูหน้าตัวเองได้แบบ
สำหรับใครที่มีสิวเป็นสิวไม่หายสักทีหรือเป็นสิวเม็ดสิวแบบไหนนะสิวสิวอุดตันสิวหิน
ค่ะ สิวอุดตัน ใช่ค่ะใช่สิวอุดตันสิวหินอะไรพวกนี้ค่ะ คือต้องมาดูผิวของตัวเองค่ะ แล้วมาคุยกันนะคะ ว่าเราเอามาฟังดูก่อนว่าเออหน้าคุณเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วผลที่คุณเป็นอย่างเงี้ยจะวิเคราะห์ให้ก่อนเลยค่ะ อ่าสนใจก็โทรมาให้วิเคราะห์ให้ก่อนก็ได้นะคะ ก่อนตัดสินใจได้ค่ะ
inbox มาได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย